สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับ ไอดุ๋มดุ๋ย โดยดุ๋มดุ๋ยนะครับผมรักในการจีบสาวเป็นอย่างมากนะครับผมและเขาจะมีมุกประจำตัวอยู่ก็คือ ถ้าเขาขอเบอร์สาวคนนั้นได้นะครับเขาจะโทรไปหาทันทีนะครับและคำแรกที่เขาจะพูดออกมานั่นก็คือ ฮัลโหลครับที่รักที่รักที่รักเป็นยังไงไปดู
เข้า นานแล้วแหละแต่หมายถึงว่าก็ มีธุระ OC นิดหน่อยก็เลยไม่ค่อยว่างเข้ามาเล่นเลยเพิ่งว่างเข้ามาเนี่ย จำไม่ได้เลยว่าแต่งตัวเซ็กซี่ไว้ขนาดนี้
ขอเบอร์ได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
ขอเบอร์ได้ไหมครับ
ได้ครับ
เบอร์อะไรครับ
เจ็ดไม่317056 317065 065 065ขอโทษที317065
ฮัลโหลครับที่รัก
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินครับที่รัก ชื่ออะไรนะครับเดี๋ยวผมไมค์
ชื่อวิกกี้
วิกกี้
หึ